สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตลูกไก่กันนะครับ อันนี้ลูกไก่ของเราก็ได้สามสัปดาห์แล้วนะครับ นี่ ครับ อันนี้ผมเปลี่ยนหลอดไฟมาเป็น หลอดสีขาว เพื่อต้องการแสงสว่างนะครับ เราไม่ต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ากลางวันนะครับ อ่า อากาศมันค่อนข้างร้อนนะครับ เราก็เปิดเป็นไฟหลอดนี้เอา มันจะได้ไม่ร้อนเกินนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาทำการฉีดวัคซีนกันนะครับ เป็นวัควัคซีน ฝีดาษนะครับ ก็ไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วเรียบร้อยครับ นี่ อันนี้ยี่สิบบาทนะครับ ตัวแทงปีกเนาะ แล้วก็ มี ตัววัคซีนอยู่ในนี้นะครับ นี่วัคซีน แล้วก็มีตัวละลายด้วยนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากร้านร้านขายอาหารสัตว์นะครับ ชุดละร้อยครับ ชุดละร้อย อันนี้ยี่สิบบาทก็เป็นร้อยยี่สิบนะครับ แต่ถ้าใครมีเวลานะครับ วันธรรมดาก็ไปขอได้ที่ปศุสัตว์นะครับ อันนี้จะไม่เสียเงินเนาะ แต่อันนี้วันธรรมดาผมไม่มีเวลาไปเอานะครับ ก็เลยไปซื้อที่ร้าน โอเค เดี๋ยววันนี้ทำวัคซีนกันครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีทำวัคซีนของเราดีกว่านะครับ ว่าเราทำกันยังไงนะครับ ไก่หนึ่งร้อยสองตัวตอนนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับ มีป่วยตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรเนาะ มันซึมๆนะครับ ก็เลยป้อนยาพาราเซตามอลไปแล้วนะครับ หนึ่งส่วนสี่ แล้วก็น่าจะดีขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปทำวัคซีนกันครับ วิธีทำวัคซีนนะครับ ก็ แกะตัววัคซีนออกมานะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาละลายอยู่ นี่ครับ เขาจะให้มาสองหลอดนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำยาละลาย ส่วนนี้จะเป็นวัคซีนนะครับ วัคซีนฝีดาษ เราก็ดูดน้ำยาละลายนะครับ มาใส่ในนี้นะครับ แล้วก็ดูดในนี้กลับมาใส่ในนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้งานได้นะครับ โอเค เปิดไม่ยากครับ ใช้มือก็ได้ ผมใช้มือเปิดเนาะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับ ก็แกะ ตรงด้านข้างออกนะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็มีเข็มฉีดยานี่นะครับ เข็มสลิงนะครับ ห้าบาทนะครับหนึ่งเข็ม แล้วก็มาผสมในขวดเล็กนี้นะครับ ข้างในมันเป็นสุญญากาศนะครับ เราเทมแทงเข้าไปเนี่ย เดี๋ยว มันจะเข้าไปละลายเองนะครับ ไม่ต้องกดเข็มฉีดยาเลยนะครับ ก็เขย่านิดนึงครับ เขย่าให้ละลายนะ เขย่า จะมีก้อนสีส้มๆอยู่เห็นไหมครับ เขย่าให้ละลายนะ พอละลายดีแล้วเราก็ดูดจากขวดเดิมเนี่ยกลับมาใส่ ขวดนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ผสมวัคซีนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรา มาฉีดที่ตัวไก่กันนะครับ นี่ครับนี่ลูกไก่นะครับ แล้วเราก็เอาวัคซีนที่เราผสมแล้วฉีดเอ่อ เป็นเข็มนะครับ แทงไปบริเวณปีกที่มันบางที่สุดของเขานะครับ ซึ่งบริเวณที่บางที่สุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เราอ้าปีกเขามาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีบริเวณที่บางที่สุดตรงพังผืดนี้นะครับ ก็ใช้เข็มทิ่มเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งวิธีการทำง่ายๆก็คือคนเดียวนะครับทำง่ายๆก็คือเราจับอย่างนี้นะครับ จับลูกไก่อย่างนี้นะครับหงายขึ้น แล้วก็ใช้สองนิ้วนี้หนีบไว้อย่างนี้นะครับอ่าเราก็จะเห็นพังผืดแล้ว แล้วเราก็มาเอาเข็ม นี่ครับ อุปกรณ์วัคซีนนี้คือผมผสมแล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำยาตัววัคซีนนะครับ ส่วนเข็มจุ่มไว้อย่างนี้นะครับ เราก็ทิ่มนะครับ จับมาปุ๊บ นี่ครับเราก็ทิ่มลงไปเลย แค่นี้ครับ เรียบร้อย อันนี้ก็คือวัคซีนฝีดาษผมจะทำในรอบอายุไก่อายุได้สามสัปดาห์นะครับ โอเค อันนี้คือส่วนที่ผมทำไปแล้วนะครับ นี่นะครับทำไปแล้ว หนึ่งร้อยสองตัวครับผม เหมือนเดิมครับ จับมาครับอ่า อ่าอย่างนี้นะครับ เข็มที่ ระวังอย่าให้โดนนิ้วตัวเองนะครับ แค่นี้ครับ เรียบร้อย อันนี้ก็ ในช่วงอายุสามสัปดาห์ของเราเราก็จะทำตามนี้นะครับ แล้วก็พอสัปดาห์หน้านะครับ ก็สัปดาห์ที่สี่เราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเราทำในส่วนของตรงไหนกับไก่บ้านนะครับ แล้วเรามีวิธีการเลี้ยงยังไงนะครับ โอเคครับ